กัด เดี๋ยวนะ เอายายมาด้วย
เอาร้องร้อง
อ่ะ
ยังยัง
เป็นตัวแทนคุณเป็นตัวแทนหลานๆเด้อกัดเด้ออ่ะ
อืม
happy ให้ตามีสุขภาพแข็งแรง
ร้องดีเลย
หายเจ็บหายป่วย หายโรคหายภัยรวยๆเฮงๆถูกหวยเยอะๆเลย ถูกหวยเยอะๆถูกหวยเยอะๆเออรางวัลที่หนึ่งเลยวันปีนี้
หวย
อืม
อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลย
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ให้ตาอวยพร
อ่า
อ่ะให้ตาอวยพรให้ตัวเอง
นะแข็งแน่
เลี้ยงนา
อ่ะ
เลี้ยงนาด้วย
เลี้ยงหน้าเลี้ยงนาด้วย
ให้ตา วันเกิดตาให้ตาอวยพร
เอาอวยพรตาเร็ว
มีคนให้ตานะ
อวยพรให้ตาหน่อยอวยพรให้ตาเลย
มีคนให้ตาหน่อย
อวยพรให้ตาเลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
อะไรอีก
อะไรอีก
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อื
กี่ใบ
<laughs>
ม
กี่ใบ
สองสามใบ
สองสามใบ
โอ้หลายล้านเลยนะ
ให้ตา
ตาเป่าเลย
ให้
เอาเลยนะ
ครับ
อืมเอาเลย
ครั้งเดียว
ควันควันควัน
สาธุสาธุ
หาว
ควันควัน
หาว
รัสเซียเขาอะไรเนาะ
ให้ตาที่เอายื่นให้มือเออนั่นนะ อ่า
ขอบใจมาก ขอบใจมากขอบใจมากดูกล้องดูกล้องดูกล้อง